สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถเก๋งเกียร์ออโต้นะครับ รถสวยคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถเก๋งเกียร์ออโต้ใช้งานอยู่นะครับ ขอแนะนำคันนี้เลยราคาเบาๆด้วยนะครับ คันที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้ก็คือนะครับ Toyota Vios นะครับ เครื่องยนต์ 1.5 นะครับ เกียร์ออโต้ตัว J นะครับปี 2006 นะ ขอย้ำเลย Vios ตัว J เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1.5 ปี 2006 นะครับ มาเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับ ที่กำลังต้องการนะ ที่กำลังมองหารถเก๋งเกียร์ออโต้ใช้งานนะครับ ขอแนะนำเลยนะคันนี้นะ สีสันสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไฟหยักนะ เรียกง่ายๆ เป็นแบบไฟหยักกระจังหน้าเป็น รังผึ้งนะครับ แบบโฉมไฟหยักนะคันนี้นะครับหน้าหลังเดิมไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้สวยมากเลยนะครับ สีสันสวยงามนะ รอบคันนะครับ หน้าหลังเดิมเกียร์ออโต้รันดีมาก เช่นเคย เดี๋ยวเราจะพามุดดูใต้ท้องอีกเช่นเคยนะครับมานะ เดี๋ยววันหลังจะหาแม่แรงหาอะไรมายกปิ้นใต้ท้องยกให้ดูเลยนะนี่มุดดูกันก่อนนะครับนี่นะครับ มาดูสภาพใต้ท้องกันเลยนะครับ นี่นะสภาพใต้ท้องรถนะครับ นี่ไม่มีที่ไหนพาดูแบบนี้นะ ขอรับประกันเลยขอย้ำเลยนะ นะครับ เราดูทุกซอกทุกมุมจริงนะซอกหลืบไหนเราผีดูเราง่ายดูเลยนะง่ายให้ดูเลยนะ <laughs> อ้าวนี่นะครับสภาพภายในนะครับ ภายในสะอาดสวยงามมากเลยนะ เกียร์ออโต้นะครับรันดีปกติไม่มีสะดุดเลย หุ้มเบาะหนังสวยงามนะครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับแอร์เย็นหนาวเลยนะ สมาชิกท่านใดที่มานะครับ เตรียมผ้าห่มมาด้วยนะครับอ้าวนะมา นี่สภาพนะครับ ภายในกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ทุกบานเลยนะครับแอร์เย็นหนาวจริงๆหุ้มเบาะหนังสะอาดสวยงามนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับรับประกันเลยนะ สวยมากเลยราคาเบาๆด้วยนะครับ หน้าหลังเดิมสีสันสวยงามนะครับ มาดูนี่สภาพท้ายนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 ตัว J นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะสภาพท้ายนะครับ ท้ายเดิมเลยนะมาดูน็อตฝาท้ายนะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะน็อตไม่ติงคือยังไงนี่ อันนี้คือน็อตไม่ติงจริงๆนะ ไม่ติงไม่ขยับเลยนะครับ สีไม่เคยเคลียร์เลยนะ ไม่เคยแกะทำสีไม่เคยถอดนะครับมาดูเม็ดอาร์คนะ นี่เม็ดอาร์คนะครับ อยู่เดิมครบโรงงานเลยนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะ สองฝั่งเลยนะครับผู้ช่วย นี่นะครับโลโก้โตโยต้าอยู่เดิมโรงงานนะ นะครับ ฝาท้ายเดิม ขอรับประกันจริงๆน็อตท้ายนี่ไม่ติงจริงนะนี่นะครับไม่มีร่องรอยนะ มาดูห้องเก็บของกันเลยนะครับ ห้องเก็บของนะครับยางอะไหล่นะนี่ยางอะไหล่อยู่ครบไม่เคยติดแก๊สนะครับเช็คศูนย์เช็คโรงงานได้เลยเช็คได้เลยนะ รับประกันไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้เครื่องดีมากๆ เครื่องช่วงล่างดีนะครับ สีสันรอบคันสวยงาม มีตำหนินิดนึงนะอ้าวนี่เราแจ้งรายงานเลยนะนี่นะครับตำหนินะรอยแค่นี้ประมาณนี้นะรอยหนวดแมวนะ นะครับ <laughs> รอยหนวดแมวนะครับมา ดูภายในต่อกันเลยนะ นี่นะครับ สภาพภายในนะ รถพร้อมใช้งานจริงๆนะครับภายในสะอาดสวยงามแอร์เย็นหนาวเลยนะเกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะครับคันนี้รับประกันเลยช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับ มาดูด้านหน้าให้ด้วยนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกบานนะครับ ซูมเลขไมล์ให้ด้วยนะครับผู้ช่วย เลขไมล์แท้ๆนะคันนี้นะ เลขไมล์ 150,000นะครับ ไมล์แท้ไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับอันนี้รับประกันเลยนะ เกียร์ออโต้รันดีมากไม่มีสะดุดตำแหน่งต่อไปนะครับมาดูกันเลยนะ รถนะครับรถทุกคันนะนี่ยังแน่นๆอยู่เลยนะ ขอบยางกระจกนะครับแกะดูแบบนี้นะครับประตูทุกบานนะแกะดูได้เลยนะเม็ดอาร์คต้องอยู่เดิมครบแบบนี้นะครับ อยู่เดิมครบโรงงานแบบนี้สบายใจหายห่วงได้เลยนะ ไม่เคยชนไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับนี่นะ ประตู5บาน6บาน4บาน2บานก็แล้วแต่นะ สมาชิกแกะดูเลยนะครับ ถ้าอยู่สภาพนี้หายห่วงสบายใจได้เลยเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูด้วยนะ นี่ติดเครื่องละผู้ช่วยมุดดูใต้ท้องฝั่งนี้ให้ด้วยนะครับ เราต้องดูทุกฝั่งนะดูทั้งสองฝั่งนะครับใต้ท้องนะใต้ท้องรถนี่นะครับสภาพรับประกันหายห่วงเลยนะครับไม่มีน้ำท่วมนะถ้ารถมีน้ำท่วมขับรถมาคืนเลยนะเราคืนเงินให้ด้วยนะโอ้นะครับค่าเสียเวลา มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับนี่เสียงเครื่องเงียบมากเลยนะ เนี่ยครับมาดู นะมาตำแหน่งต่อไปนะครับที่เราต้องดูนะน็อตฝากระโปรงนะครับนี่ ซูมกันเลยนะ น็อตฝากระโปรง ตรงนี้นะครับมีการถอดทำสีนะนี่ลักษณะถ้ามีการถอดจะมีร่องรอยแบบนี้นะครับเรารายงานกันแบบนี้เลยนะสดๆรายงานตรงๆกันอย่างนี้นะแต่ฝากระโปรงเดิมนะครับซุ้มซอกเสาเดิมนะครับดูซุ้มเลยนะนี่เม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะครับสติกเกอร์มอกยังอยู่นะคานหน้าเดิมนะครับ รูปดูเลยนะรูปดูนี่จะเรียบเนียนมือนะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกชิ้นเลยนะครับซุ้มซอกเสาเดิมนะด้านขวาด้านซ้ายนะครับนี่นะสภาพนะครับน็อตฝาอันนี้น็อตติงนะอันนี้น็อตติงนะครับน็อตติงจะอยู่สภาพแบบนี้นะถอดทำสีนะครับไม่ต้องตกใจนะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับนี่โลโก้โตโยต้าอยู่นะครับเดิมโรงงานเลยมาเราดูแส้นี่ติดเครื่องแล้วนะเสียงเครื่องเงียบมากเลยนะไม่เคยติดแก๊สนะนี่นะครับสภาพแส้เครื่องยนต์นะครับควันอายไม่มีเลย เกียร์ออโต้รันดีมากนะครับช่วงล่างดีสุดๆนะครับคันนี้มาเช่นเคยนะครับ เราจะทดลองขับกันให้ดูนะครับมาผู้ช่วยดูเพจให้หน่อยลืมดูเพจ นี่นะครับเพจเดิมแท้โรงงานเลยนะปี 2006 ตรงปีนะครับนะ สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ ผู้ช่วยเราขึ้นไปเลย นะครับรถของเรานะต้องรายงานกันทุกซอกทุกมุมรายละเอียดเราจะพยายามให้ครบ จุดทุกมุมจริงๆนะทุกซอกทุกหลืบเลยนะ เหมือนสมาชิกได้มาดูด้วยตัวเองเลยนะครับ ซูมเลขไมล์ให้อีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อใครดูไม่ชัดนะ 150,000 นะครับ 150,000 มานะครับนี่เกียร์ออโต้นะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยนะครับแอร์เย็นหนาวเลยเนี่ยโอ้อากาศร้อนๆนะด้านนอกเข้ามาในรถหนาวเลย มาพร้อมแล้วนี่นะครับ ทดลองขับกันให้ดูแบบนี้เลยนะครับเครื่องดีมากเลยนะ นี่นะครับ นี่ช่วงล่างดีเกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดเลยนะ นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะขอย้ำเลยนะครับ Toyota Vios นะครับคันนี้นะ เครื่องยนต์ 1.5 นะครับเกียร์ออโต้ปี 2006 นะครับ สีบรอนซ์เงินนะคันนี้เผื่อใครดูสีไม่ชัดเจนนะครับ ราคาเบาๆนะแสนนิดๆนะคันนี้นะครับสวยมากจริงๆนี่นะครับลองขับกันให้ดูแบบนี้เลยนะ รถของเรานะครับ รายงานทุกซอกทุกมุมพาทดลองขับด้วยนะครับ สมาชิกที่อยู่ไกลๆนะครับต่างจังหวัดต่างประเทศต่างทวีปนะของเราตอนนี้ขายข้ามทวีปกันแล้วนะ ต้องได้รู้ข้อมูลต้องได้เห็นข้อมูลกันสดๆนะครับ นี่นะ ครับทดลองขับกันให้ดูแบบนี้เลยนะครับไม่มีหมกเม็ดนะรถของเรานะครับรายงาน ตามสภาพความจริงนะครับ นี่มาละ นี่นะครับเดี๋ยวทดลองขับถอยให้ด้วยถอยให้ดูด้วยนะ ไม่ใช่เดินหน้าได้อย่างเดียวนะรถเราเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับมานะครับ นี่มาแล้วนะครับ ขับกันให้ดูสดๆกันแบบนี้เลยนะครับรายงานกันทุกซอกทุกมุมนะครับตำหนิมีตรงไหนเราแจ้งเรารายงานนะนะครับมา นี่นะครับ นะครับนี่นะมากันละ นะครับสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถเก๋งเกียร์ออโต้ใช้งานอยู่นะครับขอแนะนำเลยคันนี้ Toyota Vios นะครับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับเกียร์ออโต้ปี 2006 นะครับสวยมากเลยนะสมาชิกท่านใดนะครับที่ดูแล้วชอบนะโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 0956698777 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ 0956698777 นะครับหรือท่านใดสะดวกเข้ามาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดนั่งรถประจำทางมาเรามีรถไปรับที่บขส.นะนั่งเครื่องบินมาเราไปรับที่สนามบินจ่ายค่าเครื่องบินเองนะครับ นะจ่าอ๊อฟศิลานะครับนำรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยขอบคุณมากครับ